โครงการพระราชดำริจังหวัดอุดรธานี โครงการอ่างเก็บน้ำซำตมขาวเป็นโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแห่งแรกในจังหวัดอุดรธานีหลังจากชาวบ้านได้ยื่นหนังสือถวายฎีกากราบบังคมทูลขอพระราชทานความช่วยเหลือเมื่อได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับโครงการอ่างเก็บน้ำซำตมขาวพร้อมระบบส่งน้ำไว้ในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเริ่มก่อสร้างเมื่อเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วเสร็จเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด บ้านห้วยหมากลำตั้งอยู่บนพื้นที่เชิงเขาและมีร่องน้ำซำตมขาวไหลผ่านแต่ปริมาณน้ำในแต่ละปีไม่เพียงพอทำให้ชาวบ้านส่วนใหญ่อพยพหนีความลำบากและต้องไปค้าแรงงานต่างถิ่นเพื่อความอยู่รอด โครงการอ่างเก็บน้ำซำตมขาวเป็นโครงการชลประทานขนาดเล็กมีปริมาณกักเก็บ สองแสน ลูกบาศก์เมตรพร้อมระบบท่อส่งน้ำยาวกว่า สอง กิโลเมตร พื้นที่ได้รับประโยชน์ สามร้อยห้าสิบ ไร่โครงการอ่างเก็บน้ำซำตมขาวจึงเป็นเสมือนความหวังของชาวบ้านที่ต้องการพลิกฟื้นผืนดินให้กลับมามีความอุดมสมบูรณ์และเดินตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง